ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่างเอเมนชีทโคราชนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา สรุปงานแล้วก็จะส่งงาน ในรูปแบบของโครงหลังคาเมทัลชีทติดฉนวน PE แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นระแนงฝ้าไม้เทียมนะครับ ผมจะพามาดูวิธีการติดตั้งเสานะครับอันนี้ครับผมจะพามาดู footing ครับ เดินมาครับเดินตามมาเลยครับอันนี้ก็คือระยะเสานะครับ ระยะเสาของฝั่งนี้นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะฐาน footing นะครับทีนี้พื้นเดิมนะครับ พื้นเดิมนี่ก็ จะ มันจะมีที่ว่าเขาเทปูนไว้แล้วนะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะหนานะครับผม ทีนี้ สว่าน ตัวนี้นะครับ ก็เอาไม่อยู่ครับผมต้องเป็นแยกใหญ่นะครับเดี๋ยว เอามาให้ช่างอีกทีนึงครับอันนี้ครับคือฐาน footing นะครับผม ฐาน footing ของเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะเป็นแผ่นเพจหน้า5นะครับผม นี่ครับแผ่นเพจหน้า5ก็จะมาเชื่อมต่อกันนะครับ ต่อกันอย่างนี้แล้วก็ใช้เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราเจาะลงไปครับ นี่ผมจะพามาดูอีกหลุมนึงครับ นี้ก็ระหว่างเสาอันนี้จะเป็นเสา5แถวนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูครับตัวนี้ อันนี้ก็ทีมช่างผมก็ได้ เอาตัวหนอนนะครับ ออกแล้วครับผมนี่ครับ ก็จะขุดลึกลงไปประมาณนี้เลยครับ นี่ดูระยะนะครับผม นี่ไม้วิเศษครับ ก็ความลึกก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ จากพื้นดินนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับก็ประมาณ 40-50 เซนนะครับ เสร็จปั๊บทีนี้เราก็จะต้องเท ปูนลงไปนะครับ เพื่อจะเป็นตัวเสา5แถวแล้วก็จะมีฝั่งนี้นะครับก็จะเป็น เสาหลอกครับผมทำเสาหลอก เอาไว้ก่อนครับ ตอนนี้เราก็จะทำการ ผ่าแล้วก็ขุดออกนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนอย่างตัวนั้นเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นเสาหลอกทำไว้ก่อน ฝั่งนี้ก็จะเป็น เหมือนกันนะครับ เดินมาดูนะครับเดินมาเลยครับ นี่ก็ ทำการผ่าออกครับนี่ก็ให้ดูเลยครับความลึกของหลุม นี่ครับผมก็วางอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกเสาหนึ่งครับ5 แถว แล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมก็ <coughs> ได้ วาง ระยะของตัวละครนะครับผม ไม่ใช่ละครครับขออภัย เป็นแนวจันทันนะครับเพราะว่าตัวนี้จะเป็นหลังคาเมทัลชีทติดฉนวน PE ครับผม แล้วก็ฝ้าก็จะเป็นฝ้าระแนงครับผม อันนี้ก็ระยะที่โครงจันทันที่ผมวาง ไว้ก็จากจุดนี้นะครับ center กลางตรงนี้นะครับผมวางไว้อยู่ที่ระยะ80 เซนครับ ทีนี้ตัวนี้จะมีตัว2x1 มาเป็นตัวรับ ระแนงฝ้าครับผม ตอนนี้เขากำลังจะติดตั้งแผ่น ระแนงฝ้า ไม้เทียมนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่การติดตั้ง <coughs> แผ่น ระแนง ใต้ฝ้านะครับ ที่เราสามารถ ทำคนเดียวได้ครับ ผมจะพาขึ้นมาดูเลย นี่นะครับ ช่างผมก็มี เทคนิคพิเศษ นิดนึงครับผม ในการทำงานคนเดียวครับ พอดีผู้ช่วยไม่มาครับผม นี่ครับก็จะเป็น ฉากนะครับ โอเคเดี๋ยวให้ช่างผมยิงกันครับ อากาศก็สุดยอดเลยครับ อย่างหนาวหนาวเลย อันนี้ก็จะเป็นแปรครับผมนี่เป็นแปรรับช่วงระหว่าง ระยะ40ครับผมอันนี้ก็ตัวจันทันนะครับตัวใหญ่ ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ว่าช่างผมเขาทำไว้ ก็จะเป็น เหล็กนะครับ เหล็กกล่อง3 คูณนิ้วครึ่งครับตัดมาแล้วก็จะมาหนีบ แบบนี้นะครับ นี่ผมจะหนีบให้ดูแล้วครับ นี่ครับจับขึ้นข้างบนครับ แล้วก็หนีบเข้าไปเลยครับผมแบบนี้ครับ มันก็จะล็อกไว้อย่างนี้ ลักษณะประมาณนี้ครับ ตัดเป็นสามเหลี่ยมปากฉลามครับ มาทางนี้เลยครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ช่างก็สามารถทำงานคนเดียวได้ครับ อันนี้ก็ทีมช่างแขกก็ได้ติดตั้ง งานระบบไฟไว้แล้วนะครับ เดินท่อ ภายในไว้อยู่ใต้หลังคาครับ โม่งช่างผมนี่สวยไหมครับสุดยอดเลยครับสีเหลืองเลย ครับอันนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับพอดีมี FC ถามมา ว่าผมยิงระแนงแบบไหน ระยะโครงฝ้าเป็นแบบไหน อันนี้ที่เราเห็นนะครับตัวนี้ก็จะเป็น3คูณนิ้วครึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวจันทันครับผม แล้วก็อีกด้านหนึ่งครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัว3คูณนิ้วครึ่งก็เป็นจันทันเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะ ใส่ทั้งสองฝั่งนี้นะครับผมจะแบ่ง center กลางอยู่ที่80เซนนะครับ แล้วก็ไอ้ส่วนตรงนี้นะครับ ระหว่างแปนะครับทีนี้แปตัวนี้จะเสมอท้อง เรียบเท่ากันหมดนะครับอันนี้จะเป็นระยะที่ผมแบ่งครึ่งก็น่าจะเป็น ลักษณะโซนนี้นะครับ หรือว่าพอดีมันมีช่วงระหว่างที่ผมต่อแผ่น ก็คือเป็นการรับแผ่นครับผม จากฝั่งนี้มาก็คือระยะ ถึงตรงนี้นะครับจะอยู่ที่ระยะแผ่น3เมตรครับผม นี่ระยะแบ่งครึ่งตรงนี้ครับที่รับแผ่น ทีนี้เราก็จะมารับกับช่วงนี้อีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นสลับ2แผ่น2แผ่นนะครับ สลับกันไปสลับกันมาครับผม ก็ส่วนตรงนี้นะครับผมก็ ช่างผมจะ เชื่อม ตัวนี้นะครับตัวรับนี่ครับ ไปติดกับแปข้างบนนะครับเพื่อที่ว่าไม่ให้ท้องตรงนี้ครับตกท้องช้างครับผม ก็จะเป็นระยะประมาณนี้หมดเลยนะครับ เพราะว่า ระแนงฝ้านะครับมันจะมีน้ำหนักพอสมควรนะครับผม ก็ได้ทำการลง สีจริงแล้วนะครับผม สีจริงตัวนี้ก็จะเป็นสีจริงที่ว่าคือ รอบแรกนะครับ สีก็จะเป็น สีออก สีแบบเป็นสีอะไรเอ่ยสีโทนไม้สักนะครับผม อันนี้ก็ ไอ้ส่วนที่เราเห็นสีขาวนี่ก็จะเป็น สีรองพื้นนะครับเราต้องรองพื้นกันก่อนเลยนะครับ ส่วนรูที่เห็นก็จะเป็นรูช่องของงานไฟนะครับผม ก็ได้ทำการตัด เสร็จแล้วครับ ส่วนแผงด้านนี้นะครับด้านข้างนี้ก็ ทารอบแรกครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ส่วนสีที่ผมใช้นะครับผมก็ใช้ของ เบเยอร์นะครับเป็นสี ยี่ห้อของเป็น ซินโนเทคครับผม ซินโนเทคนี่ก็เป็นสีของเบเยอร์ครับ นี่ครับ เบอร์ที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์ R3981 ครับ ก็จะเป็นสีทาไม้ฝานะครับผม ซินโนเทคนะครับผม สีชนิดกึ่งโปร่งแสงครับนี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ให้ทีมช่างผมได้ทาเสร็จก่อนครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ พามาดูอีกรอบนึงนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนครับ ครับอันนี้เราก็มาดูส่วนของงานด้านบนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นหลังคาโซนใหญ่นะครับผมอันนี้ก็ช่างผมก็ ใส่ครอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นรางสแตนเลสนะครับผม ฝนก็ตกมาอีกแล้วครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นโซนที่จะติด กับตัวบ้านโซนด้านในนะครับแล้วก็จะยาวไปถึง โซนฝั่งนู้นนะครับผม ส่วนด้านตรงนี้นะครับฝั่งด้านนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหล็กยาวนะครับ เหล็กยาวหน้า6ทั้งหมดเลยครับ ก็คือจะมีการ ทำครอบทั้งสองฝั่งนะครับผม ติดขึ้นมาข้างบน ส่วนตัวครอบนี้ครับก็จะคุม ประมาณช่วงลอนที่มันต่ำที่สุดครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตัดเข้ามุมแล้วก็ยิง ใช้ซิลิโคนรีดอีกทีนึงนะครับ เพื่อกันน้ำย้อนเข้าไปช่วงระหว่าง ขอบตัวบ้านครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นจุดที่2นะครับผมจะพามาดูครับ จุดที่2ก็คือจะเป็นระบบงานไฟนะครับก็จะเป็นไฟ LED นะครับทรงกลมนะครับ ก็จะมีให้เลือกอยู่2สีนะครับจะมีสีขาวกับสี วอร์มนะครับผม ก็ทั้งหมดไฟก็อยู่ 1 2 3 4 6 จุดครับผม ก็จะรวมอยู่จุดนั้นครับฝั่งด้านหน้าโซนฝั่งนู้นก็อยู่ที่2จุด ฝั่งโรงรถเนี่ยก็อยู่ที่4จุดครับผม ส่วนของรางน้ำต่อนะครับก็จะเป็นรูปแบบ ไม้ฝาเชอร่าหน้า8นะครับที่ผมจะปิดใต้ท้องรางเพื่อจะไม่ให้เห็น รางน้ำนะครับแต่ส่วนรางน้ำด้านบนก็จะเป็นรางน้ำสแตนเลสแท้304นะครับ
ช่างเอ๋จะทำเองด้วยเลยปะครับ
จัดทำเองด้วยครับผม
โอเคครับ
ก็คือทั้งพับทั้ง ก็ซื้อมาแต่แผ่นเปล่าแล้วก็คือเราสามารถพับเป็นรางน้ำเป็นรูปแบบได้สำเร็จเลยครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นท่อลงก็3นิ้วนะครับ ก็จะแนบตามโครงเหล็กขึ้นมานะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำลงในจุดนี้นะครับ ครับส่วนต่อไปนะครับเราก็จะพามาดูด้านหลังนะครับ ตอนนี้ก็ทีมช่างผมก็กำลังติดตั้งแผ่นใสอยู่นะครับ ก็จะเป็นแผ่นใส โปร่งแสงนะครับแต่ว่า ใสมันก็จะเป็นออกประมาณขุ่นนะ มันไม่ใช่ว่าแผ่นใสเพราะว่าคือจะให้แสง น้อยที่สุดครับผม ถ้าใสมากเกินไปแสงมันจะทะลุผ่านได้ครับ รางน้ำก็จะเป็น ซ่อน ใต้แผ่นหลังคาเหมือนกันครับกับโซนหน้าบ้านนะครับก็จะเป็นลักษณะเหมือนกันแต่ช่วงระยะก็จะสั้นนิดนึงครับ ประมาณนี้ ครับอันนี้ก็จะเป็นรูปปลาเงินกับปลาทองนะครับ นี่ครับอันนี้จะเป็นปลาคาร์ฟก็ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งที่เสานะครับ เราก็ต้องมา ทำช่วงระหว่างกรอบ เหล็กนะครับผมที่เป็นตะแกรงเหล็กฉีกครับ ในส่วนตรงนี้ผมก็ใช้เหล็กฉาก1 นิ้วนะครับที่เป็นแบบเหลี่ยมนะครับผม นี่ครับแล้วก็จะมาเชื่อมติดกับตะแกรง ช่วงระหว่างตรงนี้นะครับ ทีนี้พอเราทำตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็จะ ไปติดตั้งที่ระหว่างเสานะครับ นี่ครับ ระหว่างเสาที่จะเป็นเสา5 แถวนะครับ ก็จะ เป็นการแต่งหัวเสาให้มีความสวยงาม เพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมก็จะเริ่มจากจุดนี้ก่อนเลยนะครับผมจะให้มาดูนะครับว่าการแต่งเสาเราทำแบบไหนนะครับอันนี้ก็เราขึ้นเสาตรงๆก็เป็นเสาแผง5 แถวปกตินะครับแต่ส่วนตรงนี้นะครับกรอบที่เป็นเหล็กฉากนะครับผมก็มาสร้างกรอบขึ้นมาใหม่นะครับ พอสร้างกรอบเสร็จแล้วก็คือใส่ตะแกรงเหล็กฉีกเป็น background นะครับแล้วก็จะใส่เป็นรูปปลาคาร์ฟแล้วก็แต่งสีด้วย สีเงินกับสีเงินกับสีทองครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของด้านบนหลังคานะครับ ตอนนี้ช่างผมก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับสำหรับ FC ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมผลงานของทีมงานช่างเอเมทัลชีทโคราชนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ